สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมเกี่ยวกับเรื่องของโอกาส การต่อสู้แข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะ การช่วงชิงความได้เปรียบ หรือความอดทนนะคะ ที่ชาวกรกฎมี ไม่ย่อท้อนะคะ ก็จะดึงดูดความสำเร็จหรือว่าชัยชนะปลายทางได้ เรื่องของการงานนะคะ เป็นช่วงที่ถูกทดสอบความสามารถ หรือเกี่ยวกับการที่ต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนหรือคนทำงานก็มีโอกาสที่จะได้พรีเซนต์นำเสนอผลงานหน้าชั้นนะคะ หรือว่าในที่ประชุม เป็นโอกาสที่จะต้องโชว์ศักยภาพของคุณนะคะ ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่บริวารต่างๆ การทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ต้องมีการแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมีการวิ่งเต้นนะคะ การที่ต้องปรับปรุงสินค้า ปรับปรุงรูปแบบการทำงาน ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็มีโอกาสคว้าชัยชนะ เรื่องของการเงินเกี่ยวกับธุรกิจหรือการงานที่คุณทำอยู่ ก็จะดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคนะคะ หรือว่าได้รับผลประโยชน์อย่างที่ตั้งใจด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีเรี่ยวแรงพร้อมทุ่มเททำงานเต็มที่ ทั้งนี้ก็ต้องระวังความเจ็บป่วยกระทันหัน หรืออุบัติเหตุจากความประมาทต่างๆนะคะ ก็ต้องใช้สติเต็มที่ในด้านของสุขภาพสำหรับชาวกรกฎ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ความจริงใจและความมุ่งมั่นนะคะ ก็จะทำให้คุณชนะคู่แข่งหรือชนะหัวใจได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการที่ต้องอดทนพยายามฝ่าฟันอุปสรรคบางอย่างร่วมกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคง หรือว่าการงานของทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เหมาะที่จะปรึกษาวางแผนในเรื่องของชีวิตคู่ แล้วก็การงานร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ